สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ คลิปคลิปนี้ก็จะมาเล่าถึงเกี่ยวกับไคโดก่อนที่จะเปิดตัวในมังงะในตอน เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ซึ่งคนอ่านอย่างเราๆเนี่ยได้เห็นเพียงแค่เป็นตัวหนังสือเท่านั้นเอง ผมก็เลยอยากที่จะมาย้อนรำลึกกันหน่อยก่อนที่จะไปสู้กับไคโดในภาควาโนะเนี่ยเขาถูกพูดถึงในแง่ไหนบ้างนะ ก็มาดูกันเลยก็คือในตอนตอนแรกเนี่ยประมาณ สิบ กว่าปีที่แล้วในโลกของของความเป็นจริงนะ ก็คือในเล่มที่ สี่สิบห้า ภาค เอ็น ดี เอส Lobby เนี่ยได้ปรากฏตัวเป็นเงาลางๆ ก็คือพลโทมังกี้ดีกราฟเนี่ยมาตามล่าหลานตัวเองที่เกาะ เอ็น ดี เอส Lobby นะหลังจากที่พวกลูฟี่เนี่ยบุกไปช่วยโรบินนั่นเอง ก็บ่นให้กับหลานชายของตัวเองที่เลี้ยงดูมาเนี่ยให้เป็นทหารเรือ แต่แล้วก็โดนแชงเนี่ยเป่าหูกราฟกราฟพูดนะ ปู่กราฟพูดว่าโดนแชงเนี่ยเป่าหูก็เลยไปเป็นอ่าโจรสลัดตามแชงแล้วรู้ไหมว่าเนี่ยระดับของแชงตอนนี้อยู่ในระดับไหนแล้วก็ได้มีการเฉลยนะว่าแชงเนี่ยอยู่ในระดับสี่จักรพรรดิแล้ว ซึ่งในคำคำนี้ในช่องช่องนี้ก็มันจะมีช่องใช่ไหมแล้วมันก็จะมีเงาลางๆของตัวละครทั้งหมดสี่ตัวอยู่หลังกราฟก็คือมีสี่จักรพรรดิอยู่สี่คน แต่ว่าก็มีหน้าที่ไม่ชัดอยู่สองคนก็เป็นไคโดกับบิ๊กมัม ซึ่งไคโดกับบิ๊กมัมในตอนตอนนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ใกล้เคียงกับปัจจุบันเลยนะ โดยเฉพาะไคไคโดเนี่ยไม่ใกล้เคียงเลย ไม่ใกล้เคียงกับปัจจุบันแม้แต่เสี้ยวเดียวเลยที่ที่เราได้เห็นเพราะว่าปัจจุบันนี่เขาเขาดูเท่มากจริงแล้วก็ต่อมาก็คือในภาค Thriller Bark นะเก็กโคโมเรียเนี่ยอดีตเนี่ยเคยต่อสู้กับไคโดได้อย่างสูสีถึงแม้ว่าจะแพ้นะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมีความแค้นกับไคโดเป็นอย่างมากคำว่าปัจจุบันก็คือในตอนภาค Thriller Bark นะแล้วก็หลังจากนั้นเก็กโคโมเรียก็ได้สู้กับลูฟี่มาสักพักหนึ่งเนี่ยก็ได้เห็นถึงพลังเห็นถึงศักยภาพในตัวลูฟี่ก็เลยนึกอยากจะชิงเงา แล้วก็ตอนนั้นชิงมาได้ด้วย พอชิงมาแล้วทีเนี้ยเขาก็เลยเอาเงาของลูฟี่เนี่ยกะว่าจะเอาไปเป็นกองกำลังของตัวเองในการแก้แค้นไคโดแล้วก็ไปชนะไคโดให้ได้ นั่นคือจุดประสงค์ของเก็กโคโมเรีย แสดงว่าเก็กโคโมเรียเนี่ยเห็นถึงอะไรบางอย่างในตัวลูฟี่แน่นอนก็คือ มีพลังเพียงพอที่จะต่อสู้กับไคโดนั่นเอง ซึ่ง ผมว่าตรงนี้อาจารย์โอดะได้บอกใบ้กับแฟนๆวันพีซได้แล้วล่ะว่าเราต้องได้เห็นศึกลูฟี่ปะทะไคโดมาจากข้อความที่เก็กโคโมเรียได้พูดอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้คือเราได้เห็นแน่นอนนะ ในภาคคุกอิมเพลดาวเนี่ยมีทหารเรือมารายงานเรื่องผมแดงเข้าโจมตีไคโดก่อนที่จะไปโจมตีหนวดขาวให้กับพลเรือโทโมมอนกะฟัง อันนี้ก็คือว่าไคโดเนี่ยเคยออกปากไว้ว่าจะจัดการกับหนวดขาว ซึ่งเวลานี้หนวดขาวเนี่ยกำลังจะไปช่วยเหลือเอส นะแล้วก็เลยจะเข้าโจมตีแต่ว่าแชงเนี่ยได้ข่าวก่อนก็เลยเข้ามาขัดขวางไว้ทันเวลาพอดี การปะทะกันระหว่างสองจักรพรรดิเนี่ยก็คือคนอ่านเอ่ยหรือว่าคนดูอนิเมะเอ่ยก็รู้สึกเสียดายที่เราไม่ได้เห็นศึกยิ่งใหญ่ขนาดนี้ เราได้เห็นแค่ข้อความที่ผ่านเข้ามาหรือได้แค่ฟังแล้วก็ดูจากทหารเรือแค่นั้นเอง ถ้าสองคนนี้ได้ปะทะกันจริงๆ แล้วก็มีฉากให้เราเห็นน่าจะเป็นการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่มากก็คือ ทุกๆคนน่าจะรอคอย แต่ว่าก็ไม่ได้ดูเนาะมีแค่ประโยคบอกเล่าแค่นั้น หลังจากศึกใหญ่ในมาริฟอร์ดอาจารย์โอดะได้ให้นักอ่านอย่างเราๆเนี่ยได้เห็นเกาะที่อยู่ภายใต้การปกครองของไคโดก็คือเกาะฤดูหนาวแห่งหนึ่งที่เอ็กเดรกเนี่ยได้เดินทางไปบุกที่นั่น แต่ว่าน่าเสียดายที่เราไม่ได้เห็นการต่อสู้ที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่ว่าก็เอามาเฉลยทีหลังว่าเอ็กเดรกเนี่ยได้เข้าร่วมกับไคโด แต่ว่าเอ็กเดรกเป็น spy ที่ไปสืบข่าวของไคโด เออ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจของหน่วยซอสนั่นเอง ต่อมาทีเนี้ยเรื่องฉายาของไคโด ใครเป็นคนพูดคนแรกก็คือลอ ลอเนี่ยได้เล่าทุกอย่างเกี่ยวกับไคโดให้กับลูฟี่ฟังแล้วก็รวมถึงแผนด้วย ในภาคพังฮาศาสตร์ก่อนที่จะร่วมมือกัน แล้วก็ลอเนี่ยใช้ชื่อของไคโดในการต่อรองกับโดฟามิงโก จนโดฟามิงโกเนี่ยลาออกจากการเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดถึงจะเป็นการลาออกปลอมๆก็ตาม แต่ว่าก็สามารถที่จะกดดันโดฟามิงโกได้ ไม่นานหลังจากที่ลูฟี่แล้วก็ลอได้พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องแผนในการดำเนินการต่อไปเพื่อที่จะโค่นล้มไคโด ก็ตกลงกันว่าจะไปที่เดรสโรซาเพื่อที่จะไปทำลายโรงงานผลปีศาจเทียมหรือผลสมายที่พวกเรารู้จักกัน ผลสมายนี้ทำให้ไคโดมีกองกำลังของตัวเองเพิ่มยิ่งขึ้น เพราะว่าผลสมายเนี่ยสามารถให้ทุกคนกินได้ผลิตได้เองผลิตได้จำนวนมาก แต่ว่ามันก็มีผลข้างเคียงเหมือนกัน ก็คือมีเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่กินเข้าไปเท่านั้นที่จะได้รับพลัง คนที่ไม่ได้รับพลังเนี่ยก็จะทำให้เกิดผลข้างเคียงก็คือหัวเราะได้อย่างเดียว เศร้าก็หัวเราะ มีความสุขก็หัวเราะ อารมณ์ธรรมดาก็หัวเราะก็คือตามชื่อของมันเลยก็คือสมายนั่นเองก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองคลิปที่สามของผมที่ลองทำดูก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยใต้คลิปนะฮะก็เป็นจะเป็นอะไรที่ดีมากที่ถ้าเราได้พูดคุยกันเกี่ยวกับข้อมูลของวันพีซนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ